Gaming.in.th ศูนย์รวมอุปกรณ์เกมมิ่งเกียร์คุณภาพดีของแท้ราคาถูก และแน่นอนตอบแชทอย่างไว ส่งทันใจถึงบ้านแน่นอน กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ เอาเลยครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะฮะ ก็อยู่กับผมครับ FIFABARBOR Channel นะฮะ แล้ววันนี้เราอยู่กับการรีวิวนักเตะในตำนานเช่นเคยครับ ซึ่งตำนานที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ เดวายอร์กับแอนดี้โคลนะฮะ แน่นอนว่านักเตะแมนยูเนี่ย เชื่อว่าแฟนแมนยูน่าจะรอให้มันเข้าไทยมาค่อนข้างนานเลยครับ เพราะว่า 2 ตัวนี้ครับเข้าเกาหลีมาตั้งชาติหนึ่งแล้วนะ อันนี้เพิ่งจะมาเข้าไทยครับ เอาเถอะนะ ก็มาช้าดีกว่าไม่มาครับ <laughs> ก็วันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูนะฮะว่ามันเก่งหรือเปล่าครับตั้งแต่เข้าไทยมานะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเป็นพวกรีวิวเก่าๆเนี่ยผมว่าน่าจะมีคนทำบ้างแล้วนะ แต่อันนี้จะเป็นรีวิวปี 2017 เลยนะ เป็นล่าสุดเลยครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันนะว่าปัจจุบันครับมันยังเก่งหรือว่ามันยังกากเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่านะ ก็ยังไม่รู้ครับต้องลองดูก่อนนะ แต่เดี๋ยวตอนนี้เรามาซีเบิง stat ของมันคร่าวๆกันก่อนละกันนะ เอาออกมาเป็นตัวสำรองครับ มันจะได้ไม่ติดโบนัสอะไรต่างๆนะ ก็ปรับไปเลเวล1แล้วนี่ฮะ ตำแหน่งที่เขาเล่นก็จะเป็นหน้าเป้าใช่ไหม ก็จะบอกว่านักเตะแมนยูในตำนานชุดนี้ครับเป็นชุดที่แบบมานานแล้วใช่ไหมค่าพลังมันก็เลยยังแบบไม่ถึงกับเวอร์มากนะ ซึ่งถ้ามันมาที่หลังแบบปัจจุบันเนี้ย <laughs> มันอาจจะเวอร์กว่านี้ครับ ตอนนี้ก็ค่าพลังก็ดูแบบไม่ได้เวอร์ขนาดแบบตำนานอะไรขนาดนั้นนะ ก็แบบความเร็ว 85 สปีดต้น 85 อะไรเงี้ยครับ ก็ยังถือว่าไม่ได้เร็วมากนะ แล้วก็การใช้ทักษะเนี่ยก็ 5 ดาวนะ เพราะว่าเป็นตำนานนะเนาะ เรื่องการกระโดดก็ไม่ได้เด่นมากเท่าไหร่นะ เพราะว่าแกเป็นนักเตะรูปร่างเล็กนะครับ ความคล่องตัวสูงมากนะ 88 สมดุล 86 ควบคุมบอล 90 เลี้ยงบอล 87 จบสกอร์ 90 นะ ถ้าเป็นในยุคที่มันมาใหม่ๆอ่ะ ผมว่ามันก็โหดอยู่ แต่เดี๋ยวนี้จบสกอร์ 90 ก็ถือว่าทั่วไปนะฮะ โหม่งบอลดันเยอะเฉยเลยว่ะ โหม่งบอลเยอะนะเนี่ย 92 เลยครับ แล้วก็จะมีวอลเล่ 85 ยิงโค้ง 83 ฟรีคิก 80 นะ ก็ไม่รู้ในไฮไลท์จะได้ยิงฟรีคิกบ้างหรือเปล่า ยืนตำแหน่ง 82 อ่านเกม 92 อ้อ เป็นกองหน้าที่อ่านเกมเยอะนะเนี่ย มันน่าจะมีผลอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ ก็ต้องรอดูเช่นกัน ดุดัน 90 ด้วย ส่วนนิสัยเนี่ยได้มาถึง 13 ชิ้นเลยนะ ค่อนข้างเยอะมาก ส่วนอัตราการบุกแล้วก็เกมรับเนี่ยเพียงแค่ 2 ขีดทั้งคู่เลยนะ ก็พอดีพอดีไม่มากไปไม่น้อยไปนะ แล้วก็พลังแฝงก็จะมี Finesse Shot นะฮะ คือปั่นโค้งๆดีนะจบสกอร์ได้ดีครับ แล้วก็ Playmaker Ball Passer นะฮะ ก็ตามนี้แหละครับ ส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งในตลาดแล้วกันนะ ตัวต่อไปครับแอนดี้โคนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นคู่หูกันเลยนะ เห็นมีคอมเมนต์นึงบอกว่าในเพจนะฮะ บอกว่ามันต้องเล่นคู่กันใช่ปะถ้าเกิดว่าไม่เล่นคู่กันจะกาก อันนี้ก็ไม่รู้นะ ยังไม่เคยลองเลยครับ แต่ว่าก็คิดว่าคงจะไม่ลองหรอกให้มันลงพร้อมกันแหละ <laughs> เสียเวลาครับ เดี๋ยวมาดูค่าพลังกันก่อนนะ ในเลเวล1เนี่ยสำหรับแอนดี้โคนะฮะจะเด่นเรื่องความเร็วมากกว่าเดอะไวยอร์กนะ เร็วถึง 89 สปีดต้นเท่ากันครับ ส่วนความแข็งแกร่งผมจำไม่ได้แล้วมันเท่ากันหรือเปล่า แล้วก็จะมีจบสกอร์สูงกว่านะ คมกว่าเฉยครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าใครคมกว่ากันในชีวิตจริงนี่ผมไม่รู้จริง ส่วนเรื่องการโหม่งบอลก็พอดีพอดี 85 ยิงไกล 90 อ้าวยิงไกลเยอะนะ ยืนตำแหน่ง 84 ปฏิกิริยา 80 สำหรับค่าพลังในกองหน้านะ ก็ถือว่าครบเครื่องแล้วแหละ โอเคทุกอย่างเลยครับ แล้วค่าพลังหลาย ๆ อย่างก็เป็นสีฟ้าเกือบหมดนะ ในเรื่องความดุดันการอ่านเกมเนี่ยยังสู้กับยอร์กไม่ได้นะ แต่ว่าจะเร็วกว่าคมกว่าแค่นั้นเองครับ แล้วก็น้ำหนักเยอะกว่านะ ก็น่าจะรูปร่างหนากว่านิดหน่อยนะ
Surprise, motherfucker.
ส่วนเรื่องรูปร่างเนี่ยผมว่ามันก็เตี้ยพอกันนะ สูง 178 เองนะ ก็เดี๋ยวต้องไปดูในเกมครับว่ามันจะมีผลมากน้อยแค่ไหนนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ส่วนสไตล์ของแอนดี้โคครับได้มาถึง 10 ชิ้นนะ น้อยกว่าดไวยอร์ครับ แต่ว่าแต่ละอันเนี่ยได้มานี่คือโอเคทั้งนั้นเลยอ่ะ มีทั้งแบบ Finisher Goal Master นะอะไรอย่างนี้ ก็มีสไตล์ที่จำเป็นทั้งหมดเลยนะ ครบเครื่อง ส่วนอัตราการบุกการรับเนี่ยก็ปานกลางทั้งคู่เหมือนกับดไวยอร์กนะ นิสัยเนี่ยมีเจ็บง่ายนะฮะ แต่ว่าจะเล่นไปจะเจ็บบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวผมก็จะบอกอีกทีแล้วกัน ส่วน Finish Shot ก็แน่นอนนะจบสกอร์ได้ดีแล้วก็ปั่นโค้งๆ น่าจะดีมาก แล้วก็ flair ก็คือมีลูกพลิกแพลงนะฮะ มีการเล่นท่าที่สวยงามครับ โอเคคร่าวๆเรื่องค่าพลังก็น่าจะได้เห็นกันแบบโดยรวมแล้วนะฮะ เดี๋ยวลองใส่เข้ามาในทีมก่อนแล้วเดี๋ยวจะเปิดให้ดูอีกรอบนึงว่าค่าพลังเนี่ยเป็นยังไงนะเมื่อรวมทีมครับ ก็อย่างที่เห็นนะ แอช <coughs> ผมจะพูดว่าแอชลีย์โคแอนดี้โคครับค่อนข้างจะดูดีกว่านะในบางเรื่องครับ ส่วนควบคุมบอลเดวยอจะดูดีกว่า ก็ถือว่า 2 คนนี้ค่าพลังแบบไม่ได้ห่างกันมากนะ ถือว่าสูสีกันนะ แต่ว่าเรื่องซ้ายขวาเนี่ยไอแอนดี้โคเนี่ยจะได้เรื่องซ้ายด้วยนะ ส่วนเดวยอเนี่ยซ้ายจะเพียงแค่ 3 นะ ก็ไม่รู้จะมีผลมากน้อยแค่ไหน โอเค ก็เดี๋ยวไปดูหน้าตาแล้วก็ราคาของเขากันดีกว่าครับ มาถึงก็เจอหน้าเขาเลยนะแอนดี้โคครับหน้าเหมือนตัวจริงหรือเปล่าก็ให้เพื่อนๆตัดสินใจกันเองละกันนะ ผมก็จำหน้าเขาไม่ได้ครับ แต่นักเตะผิวสีเนี่ยส่วนมากก็ทำไม่ค่อยยากนะ เพราะว่าเขาก็ชอบไว้ผมแบบสั้นๆใช่ปะอันนี้ก็จะเป็นเดอะไวยอร์กนะ หน้าตาเหมือนหรือเปล่า ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์บอกแล้วกันนะ <laughs> ผมไม่อยากตัดสินใจจำหน้าไม่ได้ครับณตอนนี้ขี้เกียจออกไปเปิดดูแล้วไปดูราคากันต่อเลยนะครับ และราคาของแอนดี้โคนะตอนนี้นะครับ ราคาต่ำสุด 1,900M นะ แพงสุด 2,800 JK โคตรแพง ส่วนเดอะไวยอร์กนะฮะ แพงกว่าด้วยนะ แพงกว่าราวๆ 100M ครับ ทั้งต่ำแล้วก็สูงนะ ก็นี่เลยอย่างที่เห็นเลยนะครับ ส่วนผมเนี่ยผมคิดว่ามันยังแพงเกินไปนะ แต่ว่าก็ต้องรอดูอนาคตเช่นกันครับ เหมือนกับปาร์ตี้ซองนะว่าในอนาคตจะลดลงมากน้อยแค่ไหนครับ ก็ขึ้นอยู่กับการปล่อยการ์ดของ GM เนี่ยแหละ โอเคสำหรับแท็กติกนะลืมให้ครับ นี่อันนี้จะเป็นลูกศรเกมบุกนะ ไอ้มาตุยดี้นี่อย่าไปบุกเยอะนะ ผมปรับผิดไว้ โอเค ประมาณนี้ไม่ต้องบุกเลยก็ดีครับ ส่วนกองหน้าแล้วก็พวกปีกก็ขึ้นไปให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ส่วนเกมรับเนี่ยก็ตั้งแต่มาตุยดี้ลงไปก็ถือว่าเอาลูกศรลงมานะที่เหลือก็ไม่ต้องลงครับสำหรับแท็กติกเนี่ยจะออกแนวแบบต่อบอลนะ อาจจะมีเปิดหม่งได้บ้างนิดหน่อยเพราะว่ามีปีก2ฝั่งนะ ก็แล้วแต่จังหวะ แต่ว่ากองหน้าเราเนี่ยตัวเล็กนะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะเปิดได้บ้างหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองกันครับ ส่วนแท็กติกจะเป็นอันนี้นะ ก็ใครอยากจะลองใช้ตามก็ลองปรับตามดูได้นะครับ ก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะคร่าวๆสำหรับเรื่องข้อมูลเรื่องค่าพลังนะเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันดีกว่าครับว่าจะยิงกระจุยกระจายแค่ไหนนะ มาเดี๋ยวมาดูเรื่องการทำประตูต่างๆของทั้งคู่นะฮะแล้วก็จะมีจังหวะการวิ่งเลี้ยงๆอย่างเงี้ยแหละให้ดูกันว่ามันเป็นยังไงครับ สำหรับช็อตนี้จะเป็นจังหวะที่แอนดี้โคเนี่ยลากขึ้นมาเองจากครึ่งสนามนะแล้วเร็วเอาเรื่องครับกวาดบอลไปกวาดบอลมาแล้วยิงเลยเรียกได้ว่ามันเร็วอ่ะตัวนี้เร็วกว่ายอร์กแน่นอนครับจากการเล่นนะ รู้สึกได้ว่าถ้าเราเอาวิ่งลากๆเนี่ยไอแอนดี้โคเนี่ยจะทำได้ดีกว่าครับส่วนยอร์กเนี่ยจะเป็นแนวแบบ เร็วในระดับหนึ่งฮะแต่ก็ มันจะยืนหาพื้นที่เลยพวกนี้ค่อนข้างดีกว่าเช่นช็อตเนี้ยครับอยู่ถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ยิงซ้ำเข้าไปนะ ก็อย่างที่บอกนะแต่ว่ามันมีคนบอกใช่ไหมว่าเล่นแยกกันแล้วจะกากอันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะ ในไฮไลท์เนี่ยเล่นคู่กันทุกเกมนะฮะ เล่นราวๆสัก 8-10 เกมได้ จังหวะนี้เปิดมาครับโอ้โหเรียบร้อยเลยฮะแอนดี้โคหม่งเข้าไปครับ สองตัวนี้หม่งบอลดีทั้งคู่เลยนะจัดว่าอยู่ในระดับที่เรียกว่าดีเลยครับแต่แค่ว่ามันตัวเล็กนะมันไม่ค่อยมีมันแบบไม่ค่อยฉวยโอกาสขึ้นหม่งได้นะ แต่คือถ้ามีช็อตที่มันได้หม่งก็คือโอกาสเข้าสูงครับ แล้วจังหวะนี้ไอเฟนแบกก็ยิงไกลเข้าไปนะเป็นการแอสซิสต์จากแอนดี้โคครับ จากความรู้สึกเนี่ยอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มันเล่นท่าอะไรกันวะสองคนนั้น จากความรู้สึกนะผมว่า แอนดี้โคเนี่ยจะเด่นเรื่องความเร็วนะในการกระชากครับและอันนี้คือการยิงไกลครับโอ้โหตายห่าแล้วยิงก็ไปได้ยังไงวะลูกเนี้ย
Move on. You watch me bleeding till I can't breathe. Shaking, falling onto my knees. And now that I'm without your
โอ้โหยิงไม่เกรงใจเลยฮะถึงกับต้องดูภาพช้านะ ก็ทั้งยิงไกลดีเร็วสำหรับแอนดี้โคนะ เดี๋ยวดูกันต่อไปครับมันจะมีจังหวะให้เราได้เห็นอยู่บ่อยๆครับแอนดี้โควนกลับมาแล้วจ่ายมาให้ล็อบเบนแล้วเปิดข้ามมาโดยยอกแล้วชิปข้ามหัวไปเลยโอ้โห เรียบร้อย ไอตัวยอกเนี่ยมันจะคมกว่าแอนดี้โคนะสำหรับที่ผมเล่นนะ แต่เรื่องการปั่นโค้งๆเนี่ยผมว่ามันดีทั้งคู่ครับ ก็จะมีจังหวะให้ได้ดูแหละว่าใครทำอะไรได้บ้างนะ ยอร์กเนี่ยหาพื้นที่ดีกว่าส่วนโคเนี่ยเร็วกว่า แล้วก็ปั่นของโค้งเนี่ยพอๆกันเรื่องการหม่งเนี่ยผมว่ายอร์กน่าจะหม่งคมกว่านะ แต่ถ้าถามว่าใครมีโอกาสได้หม่งมากกว่าผมว่าน่าจะเป็นโคนะความรู้สึกแบบโยนเข้าไปแล้วโคมันได้หม่งบ่อยกว่า แล้วจังหวะนี้เป็นเกมสวนกลับนะแล้วแอนดี้โคไหลทะลุช่องมาครับแล้วดูดวยอฮะเร็วพอสมควรนะแล้วซีดันเธอหลบมาได้แล้วยิงเข้าไปเลยนี่ไง
Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you.
เรื่องความพลิ้วไหวดังสายน้ำเนี่ยดีทั้งคู่เลยครับ แม่งเอ้ยเล่นท่าอย่างเถื่อน แล้วจังหวะนี้ครับโอ้โหมาแล้วฮะเขาบุกมาแล้วเราดักบอลได้นะพอดักบอลได้ก็สวนกลับครับแล้วดูแอนดี้โคฮะเราไม่ได้ทำอะไรมากนะเราพลิกตัวกลับมาแล้วกระชากบอลไปเลยครับพอลากมาแล้วยิงเลยนะเรียบร้อยครับ ผมบอกเลยว่าการทำรีวิว2ตัวนี้เป็นระดับ A เงินขึ้นไปนะ มีทั้งเจอดาวทองบ้างแล้วก็เจอ A เงินตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่ามันค่อนข้างจะยากพอสมควรสำหรับตัวผมแล้วก็สามารถทดสอบได้เลยว่า2ตัวนี้มันเก่งหรือเปล่านะ ส่วนแอนดี้โคเนี่ยโหม่งอีกแล้วโหม่งลูกที่3มันใช่ปะวะเนี่ยเปิดเข้าไปแบบใช้เท้าซ้ายแล้วเบนเปิดไปนี่เข้าหัวบ่อยมากครับ แล้วจังหวะนี้แอนดี้โคขอเปลี่ยนหน้าที่มาเปิดบอลบ้างแล้วโหม่งเข้าไปเรียบร้อยเอฟเฟนแบกครับ แอนดี้โคนี่ทั้งยิงก็ได้จ่ายก็ได้นะ ส่วนย้อมมันก็จะยิงได้ซะส่วนใหญ่ครับเรื่องการอ่านเกมเยอะไม่รู้มีผลหรือเปล่านะแต่จากที่ดูเนี่ยมันวิ่งค่อนข้างดีเอาเรื่องอยู่นะ เนี่ยเห็นปะทำชิ่งกันแล้วตักข้ามมาลูกนี้ครับโอ้โหล็อบเบนหลุดเลยแล้วยิงเข้าไปนะ ก็ทั้งยิงทั้งจ่ายได้ทั้งคู่เลยครับ แต่เล่นคู่กันเนี่ยไม่ค่อยมีช็อตที่แบบ assist ให้กันนะก็แปลกครับอาจจะเป็นที่การเล่นของผมเองด้วยแหละ <laughs> เลยแบบไม่ได้ assist ด้วยกันนะครับแต่ว่ามันวิ่งทำทางดีทั้งคู่อ่ะเนี่ยอย่างช็อตเนี้ยครับโคหลุดมาแล้วยิงเสาไกลไปหายเลย ประมาณเนี้ยมันจะเป็นอารมณ์อย่างเนี้ยฮะรู้สึกสไตล์การเล่นมันจะแบบเร็วๆเหมือนพวกอาเกโรอะไรอย่างเงี้ยฮะวิ่งวิ่งเร็วๆนะ แล้วจังหวะนี้ล็อกกลับมาได้แล้วแอนดี้โคล่าเข้ามาเองครับแล้วจ่ายมาเอฟเฟนแบกแล้วไหลต่อมาแอนดี้โคยิงเลยฮะโอ้โหเสาแรก หาย จากที่สังเกตรู้สึกว่าแอนดี้โคจะยิงเยอะกว่ายอร์กนะ <laughs> ก็ลองสังเกตกันดูแล้วกันนะครับอันนี้เล่นประมาณ 8-10 เกมอย่างที่บอกนะ แล้วจังหวะนี้ครับโอ้โหมาแล้วฮะเดวยอร์กลากเข้ามาแล้วกวาดหลบมาอีกทีนึงแล้วโดนติดแล้วยิงซ้ำโดยโคไม่เข้าแล้วก็ซ้ำไปอีกลูกหนึ่งโดยเอฟเฟนแบกครับ เนี่ยฮะก็เล่นกันอยู่3คนนะ <laughs> ในไฮไลท์จะเห็นโคเอฟเฟนแบกล็อบเบน แล้วก็เดวยอร์กเนี่ยฮะ 3-4 คนจังหวะนี้เดวยอร์กลากเข้ามาเองแล้วไหลต่อมาลูกนี้ยิงเลยครับเดนิสเบิร์กแคมป์นะฮะน่าจะเป็นตัวยืมมาในตานี้ครับ <laughs> แล้วยิงอย่างคมอ่ะ
Surprise, motherfucker.
จ่ายไปให้ครับแล้วยิงเข้าไปเลยนะ ตัวนี้จะเล่นเป็นกลางรุกด้านขวานะก็ถือว่าขึ้นมาเติมเกมได้ตลอดครับ แล้วจังหวะนี้แอนดี้โคเปิดข้ามมาโดยยอร์กจับบอลหนึ่งทีแล้วยิงเลยครับโอ้โห มันเป็นซะอย่างเงี้ยฮะเรื่องความคมของยอร์กนะ แต่เล่นไปเล่นมารู้สึกว่าโคจะมีโอกาสยิงได้มากกว่านะ แต่รวมๆเนี่ยเล่นคู่กันถือว่าดีครับ แต่ว่าถ้าราคา 2,000M ผมว่ามันแพงไปหน่อยนะสำหรับตัว 2 ตัวเนี้ย แล้วจังหวะนี้โอ้โหปั่นของโค้งเข้าไปครับอย่างที่ได้บอกไว้ว่ามันมี finesse shot นะฮะเรื่องการปั่นโค้งเนี่ยจะทำได้ดีทั้งคู่เลยครับ ลูกเมื่อกี้ก็ยอร์กปั่นโค้งเข้าไปนะเดี๋ยวดูจังหวะนี้กันต่อครับเดี๋ยวว่ายอร์กรอจังหวะแล้วหลอกมาได้แล้วลากเข้ามาแล้วเข้าขวาอีกแล้วครับโอ้โหเรียบร้อยเลยฮะ เนี่ยมันเป็นซะอย่างเงี้ยฮะ finesse shot นะถ้ามีไว้เนี่ยตัวไหนมีต้องระวังไว้เลยนะอย่าให้มันมีโอกาสปั่นนะครับโอกาสเข้าสูงมาก และยิ่งถ้าเป็นนักเตะในตำนานอย่างนี้ยิ่งหนักเลยครับ จังหวะนี้ล็อบเบนเปิดกลับมาแล้วเดวยอร์กจับบอลหนึ่งทีแล้วยิงเลยครับโอ้โห DKR นี่ล้มตัวทันนะฮะแต่ว่าลูกมันคมจัดฮะก็เลยยังเข้าไปได้นะ ก็เดี๋ยวมันดีตรงไหนจุดเด่นอะไรเดี๋ยวจะไปสรุปท้ายคลิปกันอีกทีนึงนะครับ ก็รอดูกันจนจบแล้วกันเนาะ จังหวะนี้กวาดหลบมาได้แล้วยิงเสาแรกเข้าไปเลยครับ ก็สำหรับการทำประตูก็ประมาณนี้นะ ก็หลังจากที่ดูช็อตสวยๆแล้วเดี๋ยวมาดูช็อต fail ในการยิงที่ไม่ค่อยดีของทั้งคู่กันบ้างนะครับ ก็รวบรวมมาให้ดูเช่นกันนะ ก็จะไม่ได้ให้ดูแต่ช็อตที่ดีอย่างเดียวแล้วก็อวยนะฮะแต่จะให้ดูเรื่องข้อเสียของมันด้วยครับ จากเมื่อกี้ครับคือเท้าซ้ายไม่ค่อยดีนะแล้วจังหวะนี้ครับถึงจะเห็นมันหม่งคมนะแต่ว่ามันไม่ค่อยได้หม่งฮะการขึ้นเทคตัวนะเพราะว่าแกตัวเล็กทั้งคู่เลยครับจังหวะที่หม่งได้ก็คือมันหม่งโดนไงมันก็เลยเข้าครับ แล้วจังหวะนี้ต่อส้นกลับมาโดยยอกวนกลับมาครับเข้าซ้ายจ่อๆแล้วยิงเลยฮะโอ้โห ก็เท้าซ้ายไม่ดีทั้งคู่จริงๆอ่ะนะจากที่ลองมาครับไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะในการยิงเท้าซ้าย แล้วจังหวะนี้ตอตตี้หลุดมาแล้วเปิดข้ามมาดูฮะแอนดี้โคยิงโอ้โหตรงตัวไปหน่อยฮะ ก็มันอาจจะใกล้ไปอ่ะนะมันก็เลยไม่เข้าครับแล้วจังหวะนี้เล่นชิ่ง 1-2 มาโดยยอกหลุดเดียวแล้วโอ้โห เรียกได้ว่าเอาบอลลงช้าไปนิดนึงนะ แล้วจังหวะนี้ครับโอ้โหฟิลิปเป้หลุยส์มาแล้วฮะแล้วเปิดข้ามมาให้โดยยอก แล้วจังหวะนี้ฮะโอ้โหมาแล้วฮะโดยยอกจ่ายกลับมาก่อนนะแล้วแอนดี้โคเปิดข้ามมาให้ไอเยอร์โรเบน ยิงเลยครับโอ้โหยิงไม่เข้านะความจริงมันก็ทำดีแหละเปิดมาให้ด็อบเบนนะเสือกยิงไม่เข้าเองแล้วจังหวะนี้ครับดวยอกไหลต่อมาแล้วเอฟเฟนแบกยังได้อยู่นะจ่ายมาแล้วดวยอกก็จิ้มมาได้เช่นกันแล้วยังไงฮะกวาดเข้ามาแล้วกวาดอีกทีนึงแล้วยิง แล้วจังหวะนี้ฮะโอ้โหไปตัดบอลมาได้ครับโดยจอห์นเทอร์รี่จ่ายมาแล้วข้างบนเนี่ยแอนดี้โคปั่นด้วยซ้ายครับโอ้โหเท้าซ้ายก็อย่างที่บอกเลยนะ หนึ่งคือเบาเลยเมื่อกี้เห็นเลยนะแล้วก็ไม่ค่อยโค้งนะทั้งเบาแล้วก็ทิศทางแบบยังไม่ดีพอครับ ก็น่าจะได้แค่เท้าขวาแหละสองตัวเนี้ยนะเท้าซ้ายไม่ดีเท่าไหร่ครับ แต่จังหวะนี้ครับเท้าขวาจ่อๆก็ยังเสือกยิงติดนะ ไม่รู้ว่ายิงไม่ดีเองหรือว่าโกแม่งโคตรเซฟนะ แล้วจังหวะนี้จ่ายมาแล้วเปิดข้ามมาเอฟเฟนแบกอย่างรวดเร็วแล้วเปิดกลับไปโอ้โหเนี่ยฮะหม่งไม่ได้นะ ถ้าหม่งได้ก็หายอ่ะอันนี้ก็เป็นช็อตสุดท้ายแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูสรุปท้ายคลิปกันด้วยนะครับ โอ้โหแล้วยิงไม่โดนนะครับชิบหาย โอเคครับก็เดี๋ยวมาฟังบทสรุปท้ายคลิปกันนิดนึงนะครับก็ต้องบอกก่อนนะฮะว่าไอช่วงต้นคลิปเนี่ยผมบอกว่าแอนดี้โคมันเร็ว89ใช่ไหมพอผมมาดูในเว็บ FIFA Addict ครับเนี่ยฮะ มันพลังเพียงแค่86นะความเร็วนะขออภัยจริงๆครับไม่ได้ดูว่าเขาบวก staff อะไรเพิ่มไว้นะเอ้ยไม่ใช่ staff สิมันเป็นเสริมพลังครับมันเสริมพลังความเร็วเอาไว้นะ ก็ขออภัยจริงๆนะเดี๋ยวมาดูเรื่อง stat ที่แท้จริงตรงนี้แทนแล้วกันนะฮะ ก็จังหวะการเล่นเนี่ยผมว่าแอนดี้โคเนี่ยเร็วกว่ายอร์กนะอย่างเห็นได้ชัดครับ ถึงมันจะต่างกันแค่หนึ่งนะ แต่ว่าในเกมเนี่ยรู้สึกว่าเขาบวกสตาร์ความเร็วไว้เป็น 89 นะ มันก็เลยเห็นชัดมากขึ้นนะครับคือมันเร็วกว่านะ ส่วนเรื่องคล่องตัวของแอนดี้โคที่ 75 เนี่ย ตอนเล่นจริงไม่เห็นเลยว่ามันไม่คล่องนะ
Surprise, motherfucker.
มันคล่องเหมือนนักเตะที่แบบความคล่องตัวเนี่ย 80 บวกเลยครับ ก็ถือว่าคล่องแล้วก็พลิ้วนะ เรื่องจังหวะการไปกับบอลเนี่ยคือดีทั้งคู่เลยครับ อยู่ในระดับที่เรียกว่าดีเลยอ่ะ แล้วก็การยิงเนี่ยก็ยิงดีทั้งคู่นะ แต่แค่ว่าเท้าซ้ายผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเวลาเข้านะ แล้วเท้าขวาเนี่ยโอกาสเข้าค่อนข้างสูงทั้งคู่ครับ ก็ถือว่าคมนะ เรื่องการปั่นโค้งๆเนี่ยจากพลังแฝง finish shot เนี่ยก็ถือว่าเห็นผลชัดเจนนะครับ ปั่นโค้งดีทั้งคู่นะ จากที่เล่นมาครับมันยืนคู่กันเนี่ย ถือว่าทำชิ่ง1-2ตักข้ามหัวดีมากนะ สไตล์การเล่นจะออกแนวแบบเหมือนแบบพวกอาเกโรอ่ะ คือตัวมันเล็กๆอ่ะ แล้วแบบหาช่องดีๆเร็วๆจี๊ดๆอะไรอย่างเงี้ยจะออกแนวนั้นนะ แล้วก็แบบเหมือนอะไรอีกวะ ก็ไม่รู้จะเทียบกับอะไรครับ แต่แค่รู้สึกว่ามันเร็วแล้วก็หาช่องดีอะไรประมาณนี้ฮะ ส่วนเรื่องการยิงไกลของแอนดี้โคนี่ก็เห็นชัดเจนนะ เพราะว่ามีจังหวะหนึ่งที่ปั่นโค้งไกลๆเข้าไปช่วงต้นคลิปไฮไลท์นะฮะ ก็ถือว่าเห็นชัดเจนมากในเรื่องการยิงไกลที่ว่าทำได้ดีนะ ส่วนเดวิยอครับ ก็แข็งแกร่ง 89 เลยเหรอ จากที่เล่นมาความแข็งแกร่งแม่งไม่ค่อยจะเห็นผลในเกมแล้วนะเดี๋ยวนี้ครับ จะเห็นผลเรื่องรูปร่างมากกว่านะว่าแบบตัวมันเล็กทั้งคู่อ่ะโดนเบียดยังไงก็เข้าครับสำหรับความแข็งแกร่ง 89 นี่แทบจะไม่เห็นอะไรเลยนะ ส่วนเรื่องความเร็วเนี่ยมันจะ ในระดับที่เรียกว่าดีแล้วกันนะครับ ยังไม่ถึงกับแบบปืดหายเลยขนาดนั้นนะ ส่วนเรื่องความคล่องตัวเนี่ย 88 เยอะมาก แต่ถามว่าพลิ้วพอๆกับโคไหมผมว่ามันก็พลิ้วพอๆกันนะ ถึง stat จะต่างกัน ส่วนเรื่องการหม่งบอลเนี่ยคือถ้าหม่งได้โอกาสเข้าโคตรสูงครับ แต่ว่าส่วนมากจะ take ตัวแพ้นะ ก็เลยอาจจะไม่ได้หม่งเยอะเท่าไหร่ครับ การยืนตำแหน่งเนี่ย 82 เท่านั้นเองนะ ก็ไม่น่าเชื่อว่าเวลาเล่นจริงจะยืนตำแหน่งดีกว่าที่ผมคิดเอาไว้นะ คือการยืนตำแหน่ง 82 เนี่ยมันไม่ถือว่าเยอะมากนะฮะ ถือว่าทั่วไปแล้วครับสำหรับสมัยนี้นะ แต่ว่าตอนเล่นจริงเนี่ยถือว่าหาช่องดีทั้งคู่เลยครับ ชิ่ง 1-2 แล้วก็วิ่งนำทางได้ดีนะ ก็โอเคฮะสำหรับใครที่ชอบการรีวิวของนักเตะ 2 ตัวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกระทืบไลค์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจครับ แล้วก็มีความคิดเห็นอะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ แล้วก็สามารถติชมกันเข้ามาได้นะสำหรับคลิปนี้ไอ้ตรงไหนที่ผมพูดผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยจริงๆครับ เพราะว่าบางทีอาจจะมองไม่ชัดหรืออาจจะไม่รู้มากพอนะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ